มา เฮ้ย <laughs> อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยคำพิพากษาครั้งสุดท้ายเอามานี่เอามานี่มานี่ มันคืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ ไม่เอา
อุ้ยเอา
เข้าห้องน้ำแป๊บ
ไปจากนั้นเราชิ่งซ่อมก่อนเลย เชี่ย ชอบหนีไปเยี่ยวตอนเขาเล่นกัน เฮ้ยอาร์มเล่นตัวนี่ไอตัวแอบตู้
คืออะไรวะ กูไม่รู้จักประตู
มันมันมันคือตัวแอบตู้อ่ะมันจะเป็นตัวใหญ่ๆเลยเป็นควันควัน
ตัวใหญ่ๆควันควัน
แอบมาแล้วไม่พูดอ่ะ <laughs> ตัวมันน่ากลัวชิบหายเลยอ่ะ เฮ้ย
เปิดตู้
ไปแล้วชิบหายแล้วไอ้สัส ตัวมันก็น่ากลัวเลยอ่ะ
เอ้า พี่เอาอะไรมา
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
อุ้ย
ที่ชอบออกจากตู้โอ้ยแหลก ล็อกเลยสัตว์ ล็อกก่อน
ไอ้
เฮ้ยอามพังอ้าว ก็ไม่มีล็อกใช้อะดิ มืดมาก
ทำเลยมา
แต่เอาดิอาร์มได้แค่พี่คนเดียวอะ แต่ยังไงอะพี่เก็บสีอะตามเมื่อกี้พี่มากกว่าอาร์มวะ ช่วยด้วย
พี่ใครอ่ะบอทเหรอเฮ้ยพี่ฮาร์ด
กูพยายามหา
บอดบอดไม่ช่วยกูอะ
ไม่เป็นไรแต่กูช่วยมึงนะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อุ้ย
เย่ เฮ้ย กูกูกูหลบอาร์มได้ไงวะรอบแรก ตัวอะไรอ่ะ <laughs> มันไม่น่าเป็นฆาตกรได้นะ มานี่มามานี่มา
เฮ้ย
มานี่มา
ก้มหน้า
อามบังทางพี่ทำไมอ่ะ โอ้โห
<laughs>
อามใจร้ายอ่ะไม่ไม่ล้มไม้สักอันเลยอ่ะ แล้วมันก็ต้องมานอนตรงเสาด้วยวะ
เอ้ามีคนจอง
อืม
อุ้ยสาวหนู พี่หลุดแน่
ไม่หลุดไม่หลุดอามไม่หลุด
ใกล้ยังใกล้ยัง
กันแล้ว
เออใกล้แล้วกูอุ้มไอ้นี่ออก
<laughs> ไปแล้ว อามจะเปิดตู้ดักหน้าพี่นะพี่เดินอ้อม ล็อกแม่งเลย ไอ้เหี้ยสะดุ้งหมดเลยอาม กูล็อกไม่ทัน เป็นเป็นตัวจำสแกร์ดีมากเลยเฮียอามมาพี่ยัดตู้แทนได้ปะ
ฮะ
เอาพี่ยัดเข้าไปในตู้แทน
อามเดินตรงมาหน่อยเดินตรงมาก่อนเดินตรงมาก่อน
เฮ้ย
ไปดีกว่า
ชิบหายแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันติดอะไรไม่รู้โดนงันตู้แล้วมึงตีกูทีเดียวตายเนี่ยนะ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะขอเข้าไปหน่อยเด็กคืออะไรอ่ะอ้าว คืออะไรวะ
เอ้าหาย
<laughs> ตี กูมองไม่เห็นอะไรเลย
มืดมิดจัดอะ
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
ไม่นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> หยิบบักเสา
อ๋อแล้วทำไมอยู่ดีมันหลุดเฉยเลยอ่ะ
ไปดีกว่าออกประตูแล้วเจอกัน
<laughs> อามปล่อยพี่ไปเถอะ ปล่อยพี่ไปเถอะ พี่ขอร้อง
บอดหนีมึงละเพื่อน
พี่ขอร้อง
บอดหนีมึงละ
พี่ขอร้อง พี่ไปไหนไม่ได้เลยเว้ยอาม <laughs> ทำไมหน้าครั้งนี้กูยิ้มเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้กูรู้แล้วว่ามึงเล่นตัวอะไรแต่รู้หรือเปล่าว่าตัวที่มึงเอามามันยากมากๆเลยเลย
ไม่รู้ ลองดูไงลองดูเลย
อ้าว
เฮ้ย
บอดถอนโทเทมตั้งแต่เริ่มเลยเว้ย
มันรีบเหรอวะ นั่นเหรอวะทำไมมีสามอันวะ
ของตกเก็บแป๊บ <laughs> ของกูตกเลย
กดอะไรแบกอ่ะ อ๋อ โอ้แหลก
เอ้า
เอ้า
เอา
เอ้า
เอ้าอะไรวะ
กำลังแหลกเลยอ่ะ อุ้ยไฟฉายใครทำตกไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
กูหลอกอาซีตาแตกเลย เฮ้ยเฮีย มันไม่เนียน ไปฉายล่วงอาม เก็บหมดเลย เราประมาทเราประมาทเกินไป
โอ้แหลกว่ะ
อาร์มช่วยพี่ด้วย
สวัสดีครับ
อุ้ย
โอ้ อะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
เราอาจจะตายกันได้นะ ถ้าเกิดคนที่เป็นมนุษย์โดนแขวนทีพร้อมกันสองคนอ่ะ เราอาจจะได้ตั้งเฟสหนึ่งยันเฟสสองจนเราตายเลยนะอาร์ม
พี่ชนะแล้ว
เฮ้ยอาร์มพี่กำลังจะช่วยอีกนิดเดียว เท่านั้น นิดเดียว ฮึบโอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ได้สักคนก็ยังดีวะ
อุ้ยเอ้า
เอาโมลิมาได้ใช้ละ
บีบคอ
กูเอาโมลิมากูได้ใช้ละ ไปอย่างน้อยก็ได้หนึ่งคิววะ
มันมันเกินคาดว่ะ
กูภูมิใจแล้วไอ้เหี้ยเน็ตโง่ๆเงี้ย ตายตั้งหนึ่งคนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
อะไรอาซี ชิบอทเมื่อไหร่มึงจะซ่อมเสร็จ ชิบอทไอ้บอท เอา
ซ่อมเหรอ
เอา
<laughs>
<laughs>
กูได้โมลิหนึ่งคนแล้วกูพอใจละไป
โอเคอาร์ม อาร์มกากที่สุด
อ่า เน็ตอย่างกากไอ้เหี้ยกูฆ่าได้ก็โชคดีขนาดนั้นเด้อ
อาร์มกากที่สุด
เน็ต
รอดสาม แล้วไอ้อาร์มดูไอ้สตีฟเฮริงตันดิ
เออ
สามร้อยหกสิบองศา
เออ
ถึงมือพอได้ไหมครับถึงไหม
เก่งกว่าอาร์ม ให้มากกว่าอาร์มเลย